สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพาท่านผู้ชมนะคะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม ท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ในอุทยานนี้ก็มีสิ่งก่อสร้างนะคะหลายอย่าง แต่ย่าพรขอถ่ายแต่บริเวณข้างหน้านะคะ ที่ในอุทยานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนค่ะ เอาไว้บริการนะคะ ผู้ที่จะมากราบไหว้ โดยการหยิบดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็เอาเงินนะคะ เอาสตางค์นี้ใส่ไปในตู้บริจาคแล้วแต่ศรัทธาค่ะยายพรก็ได้หยิบดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็มาไหว้นะคะ พระสังกัจจายค่ะ แล้วก็พระนาคปก แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ยายพรมาขอพรท่านค่ะ ขอพรทั้งทั้งพระสังกัจจาย พระนาคปก และเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะคะ จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้มีอาภรณ์นะคะ ทาด้วยสีฟ้าค่ะ สวยงามมาก ย่าพรเคยมาไหว้ที่นี่นะคะ รวมทั้งครั้งนี้ด้วยเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ เพราะว่าย่าพรเนี่ยนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะย่าพรก็ถ่ายให้ดูกว้างๆนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเสา แล้วก็มีมังกร แล้วข้างในก็เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมค่ะ องค์เล็กๆค่ะ แล้วก็มีรูปภาพเซียน แล้วก็มีหนังสือเขียนนะคะ ที่ประตูด้านหน้าก็จะมีเซียนอยู่นะคะ ทั้งสองด้าน สวยงามมากๆค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ใช้ผู้ชมอยากจะมานะคะ ก็ถาม Google ให้ Google พามาเลยค่ะเจ๊พรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ